ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม 76 แล้วนะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม หน้า76 นี้นะครับผม unit ที่ 7C แล้วนะครับผมชื่อเรื่องว่า Any Ideas Idea แปลว่าความรู้สึกนึกคิดนะครับผม Any แปลว่าบ้าง ความรู้สึกนึกคิดบ้างในที่นี้ก็คือมีความคิดเห็นอะไรบ้างไหม หรือว่ามีความคิดเห็นบางอย่างนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนก็คือ adjective describing sports ก็คือคำคุณศัพท์นะครับ ที่จะมาอธิบายบอกรายละเอียดเกี่ยวกับชนิดของกีฬาต่างๆนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้ use the adjective นะครับให้ใช้คำคุณศัพท์เหล่านี้ to discuss ในการที่จะปรึกษาหรือมาพูดคุยอธิบายเกี่ยวกับ various sports เกี่ยวกับกีฬาชนิดต่างๆนะครับ as เหมือนกันกับใน example the example เหมือนกับในตัวอย่างนั่นก็คือนี่นะครับในตัวอย่างเขาทำตัวอย่างมาให้ แล้วก็ให้เรามา เอาคำศัพท์เหล่านี้นะครับนะมาแต่งประโยคให้คล้ายกับตัวอย่าง เรามาแปลตัวอย่างกันก่อนนะครับ ตัวอย่าง A นักเรียน A บอกว่า I like rugby แปลว่าฉันชอบรักบี้ นักเรียน B บอกว่า so do I so แปลว่าเช่นกันนะครับ It's very exciting ฉันก็ชอบเช่นกันหรือชอบเหมือนกันมันตื่นเต้นอย่างยิ่ง มันตื่นเต้นอย่างยิ่งตื่นเต้น <coughs> ตื่นเต้นมากตื่นเต้นเหลือเกินนะครับ very นักเรียน A ก็พูดต่อว่า I don't like tennis แต่ฉันไม่ชอบกีฬาเทนนิส นักเรียน B ก็ตอบเหมือนกันว่า neither do I neither do I ก็คือฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน It is boring แล้วก็อธิบายต่อไปว่ามันน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาคำศัพท์คำว่า boring นะครับนะมาใช้แล้วก็คำว่า exciting นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือคำศัพท์ dangerous นะครับเป็นกีฬาที่อันตราย thrilling นะครับเป็นกีฬาที่ผาดโผน challenging นะครับเป็นกีฬาที่ท้าทาย competitive นะครับเป็นกีฬาที่ ต้องมีการแข่งขันสูง คำว่าการแข่งขันสูงในที่นี้คือต้องแข่งขันกับคนอื่น หรือว่าต้องใช้ต้นทุนในการเรียนสูงอะไรทำนองนั้นนะครับนะคำว่าการแข่งขันสูงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามีการแข่งขันอยู่บ่อยทุกวันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะ คือแข่งขันในการที่จะเข้าไปเล่นนะครับ Relaxing นะครับ กีฬาที่ผ่อนคลาย โอเคครับ เอาคำศัพท์เหล่านี้มาแต่งประโยคให้ดังนี้นะครับผมนั่นก็คือ นักเรียน A บอกว่า I love motocross นะครับ ฉันชอบกีฬา motocross นักเรียน B ก็เลยบอกว่า so do I ฉันก็ชอบเหมือนกัน It is thrilling นะครับ thrilling มันเป็นกีฬาที่ผาดโผน นักเรียน A บอกว่า I don't like kayaking แต่ฉันไม่ชอบพายเรือคายัก นักเรียน B ก็ตอบว่า Neither do I ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน It is dangerous มันเป็นกีฬาที่อันตราย ก็เอาคำว่า thrilling นะครับ ซึ่งแปลว่าผาดโผนนะครับผมโลดโผนนะครับ แล้วก็คำว่า dangerous ซึ่งแปลว่าอันตรายนะครับสองคำศัพท์มาใช้ในประโยคสนทนานี้นะครับไปต่อในประโยคสนทนาต่อไปโดยนำเอาคำคุณศัพท์มาใช้นะครับ นั่นก็คือประโยคว่านะครับนักเรียนนี่ I like cycling นะครับ ฉันชอบปั่นจักรยาน นักเรียน B ก็เลยบอกว่า so do I ฉันก็ชอบเหมือนกัน It is very competitive competitive มีการแข่งขันสูงมากนะครับ เมื่อกี้คุณครูอธิบายไปแล้วนะครับนะคำว่าการแข่งขันสูงมากเนี่ย นักเรียน A บอกว่า I don't like snowboarding ฉันไม่ชอบกีฬาเล่นสโนว์บอร์ดนะครับ กีฬาสโนว์บอร์ดที่เล่นบนหิมะนะครับ นักเรียน B ก็บอกว่า neither do I ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ It's very expensive มันต้องใช้เงินราคาได้ใช้เงินเป็นจำนวนมากนะครับ ก็คือใช้เงินแพงมากนั่นเองนะครับ ในการที่จะในการซื้ออุปกรณ์นะครับ ในการเรียนกีฬาชนิดนี้นะครับ ผมความหมายเป็นอย่างนั้น ก็มีคำ adjective สองคำนะครับ ที่เขาให้มาในหนังสือก็คือ competitive กับ expensive คุณครูจะอธิบายไวนะครับ เพื่อต้องการที่กระชับเวลานะครับ ผมให้นักเรียนดูคลิปย้อนหลังหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วจะเข้าใจได้ดีนะครับผม มาดูคำ adjective อีกสองคำศัพท์นะครับ คือคำว่า challenging นะครับ กับคำว่า boring นักเรียน A ก็พูดกันมาว่า I like rugby นะครับ ฉันชอบกีฬารักบี้ นักเรียน B บอกว่า so do I ฉันก็ชอบเหมือนกัน It is very challenging มันเป็นกีฬาที่ท้าทายเหลือเกิน ที่ท้าทายอย่างมากนะครับ very แปลมาก นักเรียน A พูดต่อว่า I don't like tennis ฉันไม่ชอบเล่นเทนนิสเลย นักเรียน B ก็บอกว่า neither do I ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน It is boring แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมว่ามันน่าเบื่อ นะครับผมอ่ะไปดูต่อครับ ทีนี้เรามาดูบทความนะครับนะของเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นการเขียนอีเมลนะครับ จากไมค์เขียนไปถึงเดฟนะครับนะไมค์บอกว่า Hi Dave สวัสดีเดฟนะครับ นี่คำแปลอยู่นี่นะลูกนะ You have asked me to give you my opinion on which sports you should choose, rugby or snowboarding. You have asked นะครับหรือว่า you have asked เป็น present perfect tense นะครับ คุณได้ถามฉันมาแล้วนะครับว่าให้ give you ให้เหตุผลแก่คุณ my opinion ให้ความคิดเห็น แก่คุณ on which sport ว่าในกีฬาชนิดไหน you should choose ที่คุณควรจะเลือกระหว่าง rugby or snowboarding หรือว่า snowboard. They are both thrilling sports. They ในที่นี้คือกีฬาทั้งสองชนิดนี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงคนนะครับ หมายถึงกีฬา Both ทั้งคู่นะครับ Thrilling sports เป็นกีฬาที่โลดโผนผาดโผน รักบี้นั้น is very exciting เป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก and it isn't expensive และมันก็เป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้เงินแพง to play ในการที่จะเล่น but แต่ว่า it can be dangerous มันสามารถก่อให้เกิดอันตรายได้ นี่คือรักบี้กีฬาชนิดแรกนะครับ โดยให้เหตุผลไปอย่างนั้น You คุณ can easily สามารถ get hurt get hurt แปลว่าได้รับบาดเจ็บ easily ได้อย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเล่นรักบี้นี้ จบนะครับการให้เหตุผลสำหรับเล่นรักบี้ ส่วนเหตุผลสำหรับเล่นสโนว์บอร์ดนั้นนะครับ ไมค์บอกว่า snowboarding is a more challenging sport เป็นกีฬาที่ท้าทาย more อย่างมากนะครับ But it's very expensive แต่มันเป็นกีฬาที่ต้องใช้เงินราคาแพงนะครับ ในการที่จะเรียนแพงอย่างมากเลยนะครับ very มาก There is แปลว่ามี a lot of equipment a lot of แปลว่าเยอะ equipment แปลว่าอุปกรณ์ มีอุปกรณ์เยอะแยะ to buy ที่จะต้องซื้อ นั่นก็คือต้องซื้ออุปกรณ์มากมาย like a board นะครับ ต้องมีบอร์ด บอร์ดในการเล่นไปบนสกีนะครับไอไปเล่นไปบนหิมะนะครับ special clothes ต้องใส่เสื้อผ้าชนิดพิเศษนะครับ เพราะต้องเล่นในหิมะนะครับนะเสื้อผ้าบางๆไม่ได้นะครับ หนาวเย็นนะครับนะต้องใช้เสื้อผ้าหนาๆ and goggle goggle ก็คือแว่นตาที่ป้องกันได้นะครับนะเมื่อล้มเมื่อไร ไม่ใช่แว่นตาธรรมดานะครับ แว่นตาใช้สำหรับการป้องกัน To me สำหรับฉันแล้วนะครับ both sport กีฬาทั้งคู่นั้นนะครับ both แปลว่าทั้งคู่ are exciting เป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้นเหลือเกิน You คุณ should choose นะครับนี่ should choose นะครับ should แปลว่าควร choose แปลว่าเลือก คุณควรเลือก the one นะครับ กีฬาใดกีฬาหนึ่ง that ซึ่ง you like the most ที่คุณชอบมากที่สุดนะครับ หรือคุณชอบมากกว่า ระหว่างรักบี้กับ สโนว์บอร์ดนะครับ Hope I have been of some help ตัวนี้นะครับประโยคนี้นะครับนักเรียน ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าอย่างนี้นะครับ Hope แปลว่าหวัง I have been แปลว่าฉันอยู่ of ของ some บ้าง help การช่วยเหลือ ถ้าแปลแล้วมันแปลฟังเข้าใจยากนะครับนะแปลว่าฉันหวังว่าฉันคงจะอยู่ในความช่วยเหลือบ้าง นะครับ แต่คุณครูอภินันท์มาแปลให้เป็นอย่างนี้นะครับนะนักเรียนจะผิดหรือถูกนี่ คุณครูบาอาจารย์ที่เข้า มาชม คลิปของกับผมนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำผมมาได้นะครับนะเพราะกับผมไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศนะครับนะ ตามความรู้ความสามารถของกระผมนะครับ ผมแปลว่าอย่างนี้นะครับ ฉันหวังว่าความคิดเห็นของฉันนะครับคนคงจะช่วยคุณได้บ้าง แม้วันนี้ลิ้นของคุณครูพันกันมั่วไปหมดนะครับ ฉันหวังว่าความคิดเห็นของฉันคงจะช่วยคุณได้บ้าง เพราะเพื่อนขอความคิดเห็นมา แล้วก็ตบท้ายด้วยอย่างนี้น่าจะถูกต้องนะครับนะ แล้วก็ลงท้ายอีเมลว่า good luck โชคดีจากไมค์ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูคำถามกันคำถามเขาบอกว่า คำถามโอเคอยู่นี่ครับ เขาบอกว่าให้ read my email ให้อ่านอีเมลของไมค์เมื่อกี้นะครับ ที่เราอ่านจบไปแล้ว What adjective คำคุณศัพท์คำไหนนะครับ does เป็นกริยาช่วย he ที่ไมค์นะครับ use ใช้นะครับ to describe เพื่อที่จะอธิบาย each sport ในกีฬาแต่ละชนิด each แปลว่าแต่ละชนิด explain ให้อธิบาย the words คำศัพท์ in bold หรือที่เป็นตัวทึบตัวหนา นี่คือคำแปลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกีฬารักบี้นะครับนะที่เขาใช้คำศัพท์ก็คือใช้คำคุณศัพท์นะครับนะคำว่า thrilling นะครับคือเป็นกีฬาที่ผาดโผน not expensive เป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ dangerous เป็นกีฬาที่อันตราย exciting เป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้น ส่วนกีฬา snowboarding หรือว่ากีฬาเล่นสโนว์บอร์ดนะครับเขาบอกว่า thrilling นะครับเป็นกีฬาผาดโผนเหมือนกัน เป็น challenging นะครับเป็นกีฬาที่ท้าทายเป็น expensive นะครับกีฬาที่ต้องใช้เงินเยอะ เป็น exciting นะครับเป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้น โอเคนะครับนักเรียน ไปต่อข้อต่อไปครับ คำศัพท์ที่เป็นตัวทึบตัวหนานะครับ ผมนักเรียนฟังตรงนี้นะครับจำคำศัพท์ไปได้เยอะๆนะครับ แล้วนักเรียนจะเก่ง เพราะคุณครู ได้อธิบายคำศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษนะครับ opinion นะครับ แปลเป็นไทยแปลว่าความคิดเห็น ความคิดเห็นคืออะไรครับ ถ้าเกิดฝรั่งถามว่า What does the meaning of opinion? Can you reply me? คุณสามารถที่จะตอบฉันหรือให้รายละเอียดแก่ฉันได้ไหมว่า opinion คืออะไร It is the person idea or beliefs นะครับ มันคือความรู้สึกนึกคิดของส่วนบุคคลนะครับ หรือเป็นความเชื่อของส่วนบุคคล อธิบายเท่านี้นะครับ ฝรั่งก็เข้าใจนะครับ ต่อไป choose นะครับ แปลว่าเลือกเลือกก็ตอบสั้นๆเลยนะครับ คือ pick นะครับนะเลือกก็คือหยิบหรือเก็บนะครับ หรือเลือกเอานะครับนะ thrilling นะครับ ที่แปลโลดโผนก็ exciting ความหมายคล้ายๆกันนะครับนะ ทั้งโลดโผนทั้งน่าตื่นเต้นนะครับ challenging นะครับ แปลว่าท้าทายก็คือสิ่งที่ยากนะครับนะ difficult เป็นสิ่งที่ยาก in an interesting ในนะครับ ในวิถีทางหรือในแนวทางในวิธีนะครับ กีฬาอะไรก็แล้วแต่ที่น่าสนใจแต่มันยากนะครับนะ และก็น่าตื่นเต้นนะครับ เป็นกีฬาที่เล่นได้ยาก เล่นแล้วออกมาน่าสนใจหรือออกมาน่าตื่นเต้น กีฬาชนิดนั้นเขาเรียกว่าเป็นการท้าทาย นักเรียนเข้าใจนะครับตามนี้ Equipment นะครับ แปลว่าอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่นี่ก็คือ tools นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ material นะครับ แปลว่าวัสดุอุปกรณ์ clothes นะครับ เช่นเสื้อผ้านะครับ you need to ที่คุณจำเป็นต้อง do ทำในparticular activity ก็คือในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะนะครับ หรือกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะต้องใช้เสื้อผ้า เช่นสโนว์บอร์ดอย่างนี้ต้องใช้เสื้อผ้าหนาๆเป็นต้นนะครับ เขาเรียกว่า equipment บอร์ดนะครับก็คือกระดานในการเล่นกับสโนว์บอร์ดนะครับ ในการไปเล่นบนหิมะ ก็คือ a long wide board ก็คือบอร์ดที่มีขนาดกว้างและยาว made of plastic ซึ่งทำมาจากพลาสติกนะครับ which ซึ่ง people stand on ที่ผู้คนใช้ยืนนะครับ ยืนบนกระดานนั้น to go ในการที่จะสไลด์ไปนะครับ go down ก็คือสไลด์ลงมาจากเนินนะครับ ที่มีหิมะนะครับ snow cover ที่มีเนินที่มีหิมะปกคลุมอยู่ hill แปลว่าเนินนะครับนะ snow cover hill ก็คือเนินที่มีหิมะปกคลุมนะครับสามคำศัพท์นี้แปลด้วยกัน Goggle นะครับก็คือแว่นตาที่ใช้ป้องกันนะครับในการเล่นสโนว์บอร์ดก็คือ protective eyewear นั่นเองนะครับ แว่นตาที่ใช้ป้องกันนะครับ ป้องกันดวงตาของเราไม่ให้ได้รับอันตรายนะครับ ส่วนคำศัพท์สุดท้ายก็คือว่า good luck แปลว่าโชคดีนะครับ โชคดีคือ use นะครับ to say use แปลว่าใช้นะครับนะไม่ใช่เคยนะครับ ตรงนี้นะใช้ to say เพื่อที่จะบอก that ว่า you คุณ hope หวังว่า one สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น is successful สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นประสบความสำเร็จ ให้หวังว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งประสบความสำเร็จนั่นก็เลยแปลว่า good luck นะครับ ขอให้โชคดี โอเคนะครับ นี่คือ คำศัพท์อธิบายจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง krunan เคยเน้นนะครับ ว่านักเรียนถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ให้หัดอธิบายศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษแล้วนักเรียนก็จะเข้าใจอย่างยิ่ง หรือให้เปิดพจนานุกรมนะครับ เดี๋ยวนี้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ พจนานุกรมที่อังกฤษเป็นอังกฤษนะครับ โอเคครับ ไปข้อที่ 3 ต่อนะครับ ก็บอก read the theory นะครับ ให้อ่านทฤษฎี replace ให้นำมาแทนที่ ก็คือให้นำคำศัพท์นะครับผม in the bold ที่เป็นตัวทึบคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบคือนี่นะครับนะข้อหนึ่งในหนังสือ และมีคำศัพท์เป็นตัวทึบอยู่ ให้นำคำ subject นะครับนะซึ่งทำหน้าที่เป็นประธาน เราต้องรู้ด้วยนะครับว่าคำนี้ทำหน้าที่เป็นอะไร แล้วก็ให้เราเอาคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ หรือทำหน้าที่เป็นคำสรรพนาม คำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับโทษทีครับ หรือนะครับคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับสามอย่างนี้มาแทนที่คำที่เป็นตัวทึบนะครับ นี่คุณครูก็แปลไปแล้วนะครับนะ ก็เลยข้อหนึ่งนะครับนะ นี่คือในหนังสือเขาพิมพ์มาให้นะครับ ตัวสีดำคุณครูก็นำมาเขียนใหม่ให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า rugby and karate are sport นะครับ รักบี้และคาราเต้นั้นเป็นกีฬา แล้วก็ประโยคที่2นะครับนะในหนังสือก็พิมพ์เป็นตัวทึบมาว่า rugby and karate คุณครูก็นำเอาคำ subject pronoun นะครับคือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานก็คือคำว่า they นะครับ มาแทนค่านะครับนะ ก็คือเป็น they are dangerous กีฬาทั้งสองประเภทนั้น หรือพวกมันนะครับนะเป็นกีฬาเนี่ยคุณครูแปลว่าพวกมัน พวกมันเป็นกีฬาที่อันตราย โอเค นักเรียนเข้าใจตามนี้นะครับผม เพราะจะได้ไม่ต้องใช้คำศัพท์ซ้ำนะครับว่า rugby and karate นะครับ are dangerous ไม่ต้อง เข้าใจนะครับ ทีนี้มาดูประโยคที่ 2 ประโยคที่ 2 ในหนังสือก็เขียนมาว่า John is playing golf นะครับ จอห์นกำลังเล่นกอล์ฟ แล้วก็เขาบอกว่า look at John แล้วก็ให้ดูไปที่จอห์น จอห์นซ้ำสองครั้งนะครับ จอห์นตัวทึบ เพราะฉะนั้นเราก็มาแต่งขึ้นใหม่เป็น John is playing golf จอห์นกำลังเล่นกอล์ฟ look at him ไปดูที่เขา ดูที่เขาเลยเขากำลังเล่นอยู่ เป็นคำ สรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ ก็คือ object pronoun นะครับ ไปข้อที่ 3 ต่อครับ ข้อที่ 3 Where is the ball? Have you got the ball? Where is the ball? บอลอยู่ที่ไหน Have you got the ball? คุณหาบอลเจอแล้วยังนะครับ ก็ the ball ซ้ำอีกนะครับนะบอลเขากล่าวไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแหมวันนี้คุณครูพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะครับ อาจจะพูดไวไปหน่อยหรือเปล่า ก็เลยแต่งเป็นใหม่แต่งเสื้อใหม่เป็น Where is the ball? Have you got it? นะครับ The ball คำศัพท์หลังนี่ก็มาแทนเป็น it นะครับนะ It ในที่นี้ก็เป็น object pronoun นะครับคำสรรพนามทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ ก็เลยแปลว่ามันนะครับ ไปข้อที่ 4 ต่อนะครับ I want to talk to Mike. ฉันต้องการที่จะพูดคุยกับ Mike. Have you got Mike's number? Mike's number ในที่นี้หมายถึงว่าโทรศัพท์หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของไมค์นะครับนะ ของไมค์ตรงนี้ก็เลยแทนค่าเป็น his นะครับนะ ก็แต่งใหม่เป็น I want to talk to Mike. Have you got his number? คุณมีหมายเลขของเขาหรือเปล่านะครับ ก็คือมีหมายเลขเบอร์โทรของเขาหรือเปล่าแค่อย่างนั้นเองนะครับ His ตัวนี้เป็น possessive adjective นะครับ ก็คือคำสรรพนามทำหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยมีคำนามตามหลังนะครับ มันมี possessive adjective กับ possessive pronoun นะครับนะ โอเค ถ้านักเรียนเห็นว่าคุณครูสอนบ่อยไปนะครับ ก็ให้ฟังหลาย ๆ รอบนะครับนะคุณครูเน้นเสมอว่าให้ฟังหลาย ๆ รอบนะครับ มาดูข้อที่ 4 ต่อนะครับ ข้อที่ 4 เขาบอกว่า listen to John ให้ฟังที่จอห์นกำลังพูดนะครับ comparing คือการพูดเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างการเล่นกีฬาคายักกิ้งก็คือพายเรือคายักกับการปั่นจักรยานนะครับ cycling Complete the table นะครับ ให้ทำตารางนี้ให้สมบูรณ์ ก็จะมีคลิปเสียงแต่ในเมื่อคุณครูไม่มีคลิปเสียงมาให้ฟังคุณครูก็สรุปมาให้เลยนะครับ นั่นก็คือ good point นะครับ good point แปลว่าจุดเด่นนะครับ bad point นะครับ ก็แปลว่าจุดด้อย จุดเด่นจุดด้อยของคลิปนะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเป็นกีฬาปั่นจักรยานนั้นจุดเด่นก็คือทำให้ตื่นเต้น exciting เป็นกีฬาที่ thrilling นะครับ โลดโผนนะครับ เป็นกีฬาที่ interesting ที่น่าสนใจ เป็นกีฬาที่ challenging เป็นกีฬาที่ท้าทาย แต่จุดด้อยของกีฬาปั่นจักรยานก็คือ dangerous นะครับ ก่อให้เกิดอันตรายได้ ส่วนการพายเรือคายักนั้นนะครับ เป็นกีฬา exciting เป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้น เป็นกีฬาที่ competitive ต้องมีการแข่งขันสูงนะครับ เป็นกีฬาที่ interesting เป็นกีฬาที่น่าสนใจ ส่วนจุดด้อยนะครับ bad point ของกีฬาพายเรือคายักก็คือ expensive นะครับ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง ต้องซื้อเรือต้องอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับนะ โอเคครับ นี่คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลเป็นภาษาไทยให้นะครับ แต่แปลกันสดๆแล้วเมื่อกี้ก็ขอให้นักเรียน นะครับ ย้อนฟังคลิปหลายๆรอบก็จะทราบนะครับว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไร ไปข้อที่ 5 ต่อครับข้อที่ 5 นะครับเขาบอกว่า portfolio นะครับให้นักเรียน your English pen friend นะครับคือเพื่อน ของนักเรียนที่เป็นชาว ต่างชาตินะครับ cannot decide ไม่สามารถตัดสินใจ ว่า which sport ว่ากีฬาชนิดไหนที่จะ take up ที่จะตัดสินใจเล่นนะครับ ระหว่างพายเรือคายักกับ ปั่นจักรยาน เพราะงั้นให้ use ให้ใช้ the complete table ตารางที่ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วในข้อที่ 4 ข้อเมื่อกี้นะครับ ตารางนี้นะครับ แล้วเอาคำคุณศัพท์เหล่านี้นะครับ จุดเด่นจุดด้อยมาอธิบายให้เขาฟังว่ากีฬาชนิดนี้ การปั่นจักรยานนี้มีจุดเด่นอย่างนี้ มีจุดด้อยอย่างนี้นะครับ และให้คุณเลือกเอาว่าเลือกกีฬาชนิดไหนนั่นเอง โดยให้เขียนอีเมลประมาณ 50-80 คำศัพท์ เขาบอกว่าเพื่อนชาวอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูก็ขอเปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับนะเพราะคุณครูเขียนเป็นเพื่อนชาวไทยนะครับนะคือคุณสมบัติ เอาเป็นว่าเป็นเพื่อนชาวต่างชาติก็อาจจะเป็นชื่ออะไรดีนะครับ ชื่อนิกกี้ก็แล้วกันนะครับนะ Dear นิกกี้ก็เปลี่ยนภาษาไทยเสียด้วยนะครับนะจาก สมบัติก็สวัสดีนิกกี้ โอเค มาแปลกันเลยครับผมนั่นก็คือ Dear Nicky สวัสดีนิกกี้เพื่อนรัก You asked me to give you my opinion on which sport to choose, kayaking or sailing. คุณนะครับได้ขอร้องฉันหรือได้ถามฉันนะครับ to give ที่จะให้ give you ให้ my opinion ความคิดเห็นของฉันนะครับ แก่คุณ on which sport ในกีฬาชนิดไหน to choose ที่คุณจะเลือก ระหว่าง kayaking พายเรือคายักหรือว่า sailing หรือว่าปั่นจักรยาน They are both exciting sports. They ในที่นี้คือกีฬาทั้งสองอย่างนั้น both แปลว่าทั้งคู่ทั้งสองนั้น exciting sport เป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้นเหลือเกิน Sailing นะครับ การปั่นจักรยานนั้น is challenging นะครับ เป็นกีฬาที่ท้าทาย เอาคำคุณศัพท์ในหัวข้อนี้นะครับนะ challenging เห็นไหมครับเนี่ยนะครับมาใช้นะครับ And it is thrilling นะครับ มันเป็นกีฬาที่ผาดโผน but แต่ว่า it can be dangerous มันสามารถก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ dangerous เป็นคำ adjective นะครับ ต้องใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับผม นี่คือการสอนของครูอภินันท์นะครับ ตามสไตล์อักษรวิ่งด้านบนนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลนะครับ แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ด้วยนะครับ นักเรียนจะได้แต่งภาษาอังกฤษเป็นนะครับนะ อย่าเขียนว่า but it can dangerous ไม่ได้นะครับ ต้อง can be นะครับ และใช้กับ verb อื่นก็ไม่ได้อีกนะครับ verb to do ก็ไม่ได้นะครับ it can, can does อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ โอเคครับ you can hurt คุณสามารถได้รับอันตรายทำให้ตัวเองได้รับอันตรายนะครับ yourself yourself นะครับ เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะครับ ในที่นี้กำลังพูดถึงนิกกี้คนเดียวก็ต้องใช้เป็น yourself self นะครับ แต่ถ้าพูดถึงหลายๆคนต้อง self เปลี่ยนเป็น selves นะครับนะ นี่นักเรียนสังเกตหน่อยคำ reflexive pronoun ตัวนี้เขียนได้ 2 อย่างนะครับ You can hurt yourself easily คุณสามารถที่จะทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ หรือตัวเองสามารถได้รับบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ ในการพายเรือคายักในการปั่นจักรยานโทษทีครับนะปั่นจักรยานการข้อแรกนี่กำลังพูดถึงการปั่นจักรยาน พอมาข้อที่ 2 พูดถึงการพายเรือคายักนะครับว่า is a more competitive sport เป็นกีฬาที่ต้องมีการแข่งขันสูงนะครับนะ And it is exciting แต่มันก็ยังเป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้น but แต่ว่า it is expensive มันต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับ ในการที่จะเล่นกีฬาชนิดนี้ เช่นต้องซื้อเรือต้องอะไรเป็นต้นนะครับ ต้องหาแหล่งน้ำหรือต้องไปเช่าแหล่งน้ำ There is มีนะครับ a lot of มีเยอะนะครับ equipment อุปกรณ์นะครับ to buy ที่จะต้องซื้อ like เช่นคายักนะครับ ก็คือเรือคายัก and a helmet เช่นหมวกกันน็อกหรือว่าเสื้อชูชีพอะไรก็ว่าไป To me สำหรับฉันนั้นแล้วนะครับ both sport กีฬาทั้งสองอย่างนั้นนะ are interesting เป็นกีฬาที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ interesting ตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นคำกริยานะครับ เป็นคำ adjective นะครับนะ ก็เลยใช้คู่กับ verb to be นะครับ ไม่ได้แปลว่ากำลังสนใจนะครับ แต่แปลว่าน่าสนใจนะครับ เพราะถ้าเป็นคำกริยานี่แปลว่ากำลังนะครับ เป็น present continuous tense แต่นี่ไม่ใช่นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ You should choose นะครับ คุณควรที่จะเลือก the one you like ในกีฬาชนิดใดชนิดหนึ่งที่คุณชอบ the most ชอบมากที่สุดหรือว่าชอบมากกว่า ก็แล้วแต่สำนวนจะแปลนะครับ เช่นเคยนะครับ ประโยคนี้ hope I have been of some help ฉันหวังว่าฉันคงจะอยู่ในความช่วยเหลือบ้าง ในที่นี้คุณครูก็เลยแปลว่า คิดว่าความช่วยเหลือของฉันนั้นคงจะเป็นประโยชน์แก่คุณได้บ้างนะครับนะคุณครูพินันแปลอย่างนั้นนะครับนะ Good luck นะครับ โชคดีเพื่อนจากนัน นี่คือทุกนะครับ คำศัพท์ที่แปลให้เมื่อกี้นะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์ จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนี่คือเทคนิคการสอนของครูอภินันท์นะครับ ก็จบหน้าที่76นะครับตอนนี้นะครับผมคุณครูอภินันท์นี่ได้ รับสมัครสมาชิกนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่านผู้ปกครองนะครับ ถ้าเห็นว่าช่องของกระผมนะครับให้ประโยชน์แก่ท่านหรือให้ประโยชน์แก่บุตรหลานของท่านนะครับ เป็นตัวช่วยในการเรียนก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูประจำวิชานะครับท่านก็สามารถที่จะพูด ตรงๆก็คือบริจาคนะครับนะสมัครเป็นสมาชิก ช่องของกระผมแค่เพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับนะเพื่อที่จะให้กระผมได้ สนับสนุนช่องของกระผมนะครับนะกระผมก็จะได้ผลิตผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ นั้นก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี่ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดได้สมัครเป็นสมาชิกช่องของกระผมนะครับ โอเคครับผมจบหน้าที่76ไปหน้าที่77ต่อเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.